อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถพรวนดินนะครับ เป็นรหัส วี สามสิบห้า นะครับ ข้อดีก็คือรุ่นนี้ก็คือว่า เออเหมือน วี สี่ ทุกการครับ เหมือนกันทุกประการ อ่าเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เป็นหกแรงแค่นั้นเองนะครับหกแรงม้านะครับ อื่นเหมือนกันหมดครับ ลูกเล่นการทำงานทุกอย่างเหมือนกันหมดกลับแฮนด์ได้มีบีบเลี้ยวนะครับ อันนี้ เอ่อบีบเลี้ยวนะครับ กลับแฮนด์ได้ปรับสูงต่ำ อันนี้กลับแฮนด์แล้วยกลงข้างล่างแล้วก็หมุนแฮนด์ได้เลยนะครับ ก็คือ ลูกเล่นดีครับคันนี้ นะครับ เหมือนเหมือนพี่ใหญ่ วี สี่ ทุกอย่าง แต่เป็นเป็นเครื่องหกแรงแค่นั้นเองนะครับ มีปรับ speed เกียร์พรวนได้นะครับ แยกการทำงานกับเกียร์เดินทางนะครับ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ เครื่องดีจริงไหมนะครับ ครับ มีเกียร์ถอยหลังเกียร์เดินหน้าครับ มีบีบเลี้ยวครับ ทำงานได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ บีบเกียร์พรวนเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ขับช้าได้ครับ ปรับให้มันพรวนมันช้ากว่านี้ได้นะครับ ถ้าช้าก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> อันนี้ช้านะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีครับ งานสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้ครับ สินค้าดีจริงครับ ขอบคุณครับ